ครับเพื่อนๆตัดอ้อยเสร็จแล้วนะครับ อ้อยที่บ้านก็มีอยู่กองหนึ่งมาตัดนี่อันนี้สองมัด วันนี้สองมัดนะครับ เดี๋ยว ผม ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ขี่ไปฮะมรสุมเข้านะครับมัน รถใหญ่เข้าไม่ได้นะครับอันนี้ผมมาเข้าสวนอีกด้านหนึ่ง นะครับ เข้าสวนด้านนี้ ด้านนู้นพอดีเอาดินมาถมทางดินยังไม่แน่นรถมานี่น่าจะจมนะครับเป็นดินเหนียว วันนี้ก็เลยต้องใช้มอไซค์นะครับ สู้ๆกันไปครับนี่ครับ มอไซค์มัด อ้อยนะครับทยอย ออกไปทีละ สองมัด <laughs> มีอยู่มีอยู่ที่บ้านละมัดหนึ่งก็จะรวมเป็นห้ามัด โอเคนะครับ สู้ๆครับสายหวานทุกคน หน้ามรสุมก็แบบนี้แหละครับถ้าใครมีพื้นที่ที่รถเข้าถึงได้ก็ดีหน่อย ของผมรถก็เข้าถึงนะแต่ว่ามันเละเข้าไม่ได้ ครับสวัสดีครับ